ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง Yuri แฟนปลอมๆตอนที่ 24 แผน ภัทธิราค่อนข้างแน่ใจว่าชยานินน่าจะรู้เบอร์เธอมาจากอัญญา แม้จะไม่รู้ว่าชยานินคุยกับอัญญาว่าอะไรบ้าง และอัญญาบอกอะไรกับหญิงสาวมาบ้าง ถึงได้ให้เบอร์โทรศัพท์ของเธอไป แต่พอฟังจากชยานินน้ำเสียงของหญิงสาวดูเป็นกังวลใจ และอยากคุยกับเธอจริงๆ เธอคิดไปว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องพี่สาวของหญิงสาว เธอจึงตกลงมาตามนัดของชยานิน พี่พัด เสียงเล็กของหญิงสาวร่างเล็กและรอยยิ้มกว้างเมื่อเจอคนที่รอคอยเดินเข้ามาในร้านอาหาร ซึ่งชยานินนัดภัทธิรามาเจอที่นี่ เธอก็นึกกังวลอยู่ว่าเขาจะยอมมาเจอหรือเปล่า และก็ดีใจเหลือเกินที่เขายอมมา ใบหน้าของภัทธิราดูเรียบนิ่ง ต่างจากตอนที่อยู่ที่บ้านวันนั้นมาก ซันนี่มีเรื่องจะคุยกับพี่เหรอคะ เสียงนุ่มเอ่ยถามขึ้นทันทีที่นั่งลงบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม ชยานินพยักหน้า ใช่ค่ะ ขอโทษนะคะ ที่โทรไปนัดเจออย่างกระทันหันแบบนี้ แต่ว่าพี่อัน พี่สาวที่ซันนี่รู้จัก บอกว่าพี่พัดหน้าเหมือนเพื่อนของคนที่เขารู้จัก เลยช่วยหาเบอร์ให้ แล้วก็ให้ซันนี่โทรหาพี่พัดอีกที คำอธิบายที่ภัทธิราเข้าใจแล้วว่า ชยานินได้เบอร์โทรศัพท์ของเธอมาได้ยังไง และคิดว่าอัญญาคงไม่ได้บอกว่าเธอเป็นใคร เธอจึงเลือกที่จะไม่บอกเช่นกัน ไม่เป็นไรค่ะ พูดเรื่องที่อยากคุยมาเถอะ ค่ะ คือเรื่องพี่ซินดี้นะคะ ใบหน้าของหญิงสาวตัวสูงยังนิ่งเรียบ แต่ในตาของเขากลับสั่นเล็กน้อย ชยานินจึงพูดต่อ ซันนี่ไม่รู้หรอกนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างพี่พัดกับพี่ซินดี้ แต่ว่าตั้งแต่ที่พี่พัดไม่อยู่ พี่ซินดี้ก็เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ จากที่เคยพูดมาก ชอบบ่น ก็กลายเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูดค่อยจา บางทีก็ทำหน้าเศร้าๆ ซันนี่สงสารพี่ซินดี้ แต่ไม่รู้จะทำยังไงดี พี่พัดกับพี่ซินดี้มีปัญหากันเหรอคะ พี่พัดทำอะไรให้พี่ซินดี้โกรธหรือเปล่า พี่ซินดี้บอกซันนี่ด้วยว่า พี่พัดเป็นคนไม่ดี ภัทธิรานิ่งไปพักหนึ่ง ก่อนถอนหายใจออกมา พร้อมกับพึมพำเสียงเบา ค่ะ พี่เป็นคนไม่ดี พี่เคยทำสิ่งเลวร้ายกับพี่สาวของซันนี่ เธอคงไม่มีทางยกโทษให้พี่หรอกค่ะ คนไม่ดียอมรับคำกล่าวหาง่ายๆ ทั้งยังพูดด้วยเสียงเศร้าแบบนั้น แววตาของคนไม่ดีก็เศร้ามากๆด้วย ชยานินเริ่มเข้าใจเรื่องทุกอย่างแล้ว ผู้หญิงคนนี้คงเคยทำเรื่องที่ไม่ดีกับพี่สาวของเธอจริงๆ แต่ตอนนี้เขาเองก็คงรู้สึกผิดมากแน่ๆ ส่วนพี่สาวของเธอก็คงโกรธเขามาก แต่มันก็แปลกนะ ปกติถ้าพี่สาวโกรธใคร คนคนนั้นคงไม่รอดมานั่งทำหน้าเศร้าอยู่แบบนี้หรอก และที่น่าสงสัยกว่านั้นคือทำไมคนโกรธอย่างพี่สาวของเธอต้องซึมไปด้วยล่ะ พี่พัดน่าจะลองไปคุยกับพี่ซินดี้อีกครั้งนะคะ บางทีพี่ซินดี้อาจจะยกโทษให้พี่พัดแล้วก็ได้ ไม่หรอกค่ะ ซินดี้คงไม่อยากเจอพี่อีกแล้วล่ะ แต่ พี่ว่าซันนี่ไม่ควรแอบมาเจอพี่แบบนี้นะคะ ถ้าซินดี้รู้เข้าเธอคงโกรธมาก ชยานินเม้มปากแน่น แบบนี้ไม่ไหวแน่ๆแต่จะให้ทำยังไงดีล่ะ เธออยากให้สองคนนี้ได้เจอกัน อยากให้พวกเขาลองพูดคุยกันอีกครั้ง เธอคิดว่าพวกเขาทั้งสองคนต้องมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอยู่แน่ๆ แต่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมมาเจอหน้ากัน พี่สาวของเธอก็คงไม่ยอมมาเจอภัทธิรา เพราะถือทิฐิ ด้วยคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายที่โกรธเขา ส่วนภัทธิราเอง ก็คงคิดว่าพี่สาวเธอโกรธจนไม่อยากเห็นหน้าเขาแล้ว และแบบนี้สองคนนี้จะมาเจอกันได้ยังไง ชยานินครุ่นคิดอย่างเครียดก่อนจะนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ แล้วแกล้งพูดหน้าซื่อๆ ซันนี่เข้าใจแล้วค่ะ ซันนี่จะกลับแล้ว หญิงสาวพูดเสียงหงอยๆขณะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ก่อนจะชะงักไปและแซงทำหน้าลำบากใจ พี่พัดคะ ซันนี่ขอยืมมือถือหน่อยได้ไหมคะ คือเงินในมือถือซันนี่หมดนะคะ เน็ตก็หมด ซันนี่ติดต่อใครไม่ได้ เลยจะขอยืมมือถือของพี่พัดโทรไปบอกให้คนขับรถมารับซันนี่นะคะ ได้ค่ะ ภัทธิราส่งโทรศัพท์มือถือของตัวเองให้กับคนขอโดยไม่ได้คิดอะไร ที่ใจของเธอตอนนี้มีแต่ความหม่นหมองจึงไม่ทันได้เอะใจว่าคนที่ขอยืมโทรศัพท์มือถือของเธอไปนั้น หญิงสาวใช้งานมันนานกว่าปกติ แผนการของชยานินดำเนินต่อไปในตอนเย็น เธอเห็นพี่สาวที่นั่งดูทีวีอยู่ในบ้านแต่ดวงตาคู่สวยไม่ได้จ้องดูสิ่งที่ฉายอยู่บนหน้าจอเลยสักนิดเดียว พี่สาวของเธอกำลังมองเหม่อเลื่อนลอยและเหมือนคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ซึ่งพี่สาวของเธอไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน พี่สาวของเธออาการหนักมากจริงๆ จะไม่ช่วยก็คงไม่ได้ พี่ซินดี้คะ พี่ซินดี้ อะ เอ๊ะ คนที่ถูกเรียกหลายครั้งเพิ่งรู้สึกตัว ก่อนจะหันใบหน้าเม่อๆมามอง แล้วแกล้งทำเป็นขรึม เอ่ยถามเสียงเรียบออกมา มีอะไรงั้นเหรอ ชยานินถอนหายใจ อยากบอกพี่สาวไปนักว่า ไม่ต้องมาแกล้งทำขึงขังแบบนั้นหรอก ก็เห็นเห็นอยู่ว่า พี่สาวของเธอกำลังอยู่ในโหมดสาวน้อยผู้อ่อนแอเพราะความรัก ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่ซันนี่จะขออนุญาตพี่ซินดี้ไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อน นานแล้วที่ชยานินไม่ได้โกหกพี่สาว แต่ครั้งนี้เธอต้องยอมผิดความตั้งใจของตัวเอง เพื่อที่จะให้พี่สาวได้มีเวลาส่วนตัวกับใครบางคนตามแผนของเธอ ได้สิ แต่อย่ากลับดึกนักล่ะ ค่ะ ชยานินตอบรับ ขณะสังเกตมองท่าทางและอากัปกิริยาของพี่สาว มันน่าสงสัยนักว่าทำไมพี่สาวของเธอถึงได้ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกอะไรเลย ทั้งที่พี่สาวเธอน่าจะเห็นมันแล้วนี่นา ข้อความที่เธอแอบเอาโทรศัพท์มือถือของภัทธิรา พิมพ์และแอบส่งมาให้พี่สาวของเธอ เอ๊ะ หรือว่าจะยังไม่ได้เปิดดู คิดแล้วชยานินก็เหลือบมองไปที่สมาร์ทโฟนของพี่สาวที่วางอยู่บนโต๊ะโดยไม่ได้รับความสนใจเธอจึงไปหยิบมันขึ้นมาตอนที่พี่สาวนั่งเหม่ออยู่นั่น โชคดีที่พี่สาวไม่ได้ตั้งรหัสล็อกหน้าจอเอาไว้ ชยานินจึงรีบพิมพ์และส่งข้อความบางอย่างออกไปหาภัทธิราก่อนจะรีบลบทำลายหลักฐานทันที พี่ซินดี้ซันนี่ไปแล้วนะ เสียงตอบพึมพำขณะตามองหน้าจอทีวีแต่ใจไม่ได้จดจ่ออยู่กับมันเลยเมื่อได้ยินเสียงรถของน้องสาวแล่นออกจากบ้านไป ชลดาก็ถอนหายใจเฮือกก่อนจะปิดทีวีแล้วนั่งกอดเข่าฟุบหน้าลงบนเข่านั้นอย่างเงียบๆในหัวของเธอนั้นสับสนวุ่นวายเต็มไปหมดตั้งแต่รู้ว่าผู้หญิงที่เคยสร้างความทรงจำที่ทำให้เธอนั้นหวาดกลัวในอดีต เขากลับเข้ามาในชีวิตของเธออีกครั้ง มาทำให้เธอหลงเชื่อและไว้ใจเขา แต่สุดท้ายทุกอย่างก็จบลง ผู้หญิงคนนั้นหายไปจากชีวิตของเธอเลยตั้งแต่วันที่เขาบอกว่าจะไม่มาให้เธอเห็นหน้าอีก ซึ่งมันควรจะดีแล้วที่เป็นแบบนั้นเธอก็อยากจะลืมเรื่องของเขาไปสักที แต่ไม่ว่าจะไปที่ไหนเธอก็นึกถึงแต่เขา ตอนทำงานในห้องก็นึกถึงตอนที่สัมภาษณ์งานเขาจะอาบน้ำ จะนอนในห้องนอนของตัวเองก็ยังคงคิดถึงแต่เขาเธอลืมเขาไม่ได้ เขาเองก็ไม่ยอมติดต่อเธอมาอีกเลย จนเธอคิดไปแล้วว่าเขาก็อาจจะแค่อยากเข้ามาก่อกวนในชีวิตเธอให้เธอเป็นบ้าตายเพราะเขาแล้วก็จากไปอย่างไม่ใยดีแต่เมื่อตอนบ่ายของวันนี้เขากลับส่งข้อความมาหาเธอ ข้อความที่เธอยังไม่กล้าเปิดอ่าน ข้อความเหรอ ในตาสวยคมมองไปที่โทรศัพท์มือถือที่อยู่บนโต๊ะไกลออกไปนั่นยังชั่งใจเธอกลัวที่จะเปิดอ่านถึงแม้ในใจก็อยากจะรู้ แต่ข้อความนั้นก็ส่งมาหลายชั่วโมงแล้วเธอจะเปิดอ่านดีไหม ความลังเลในใจเกิดขึ้นทุกจังหวะของการหายใจเข้าออก เวลาค่อยๆเดินผ่านไปช้าๆในแต่ละนาทีมันช่างยาวนานเหลือเกิน แล้วสุดท้ายชลดาก็ทนไม่ไหวเธอตัดสินใจลุกขึ้นไปหยิบมันขึ้นมาและเปิดดูข้อความ พัดขอโทษ พัดรู้ว่าสิ่งที่พัดทำลงไปมันแย่ต่อคุณแค่ไหนแต่พัดสำนึกผิดแล้วคุณจะไม่ให้โอกาสพัดแก้ตัวจริงๆหรอ พัดคิดถึงคุณนะซินดี้ คิดถึงทุกวินาที พัดรักคุณ ชลดาเม้มปากแน่นเมื่ออ่านข้อความจบ ขอบตาทั้งสองข้างร้อนเผามือที่ถือโทรศัพท์สั่นไปหมด หญิงสาวยกมือขึ้นมาปิดปากตัวเองแล้วเริ่มร้องไห้อีกครั้ง ทั้งที่เธอตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่ยอมเสียน้ำตาเพราะเรื่องของผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว รักเหรอ เธอเองก็ยังไม่รู้ว่าเธอรักเขาหรือเปล่า รู้แค่ว่าเขาเป็นผู้หญิงคนเดียวที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อความรู้สึกของเธอ ตอนแรกเขาเป็นคนที่เธอเปิดใจให้และคิดว่าจะให้เขาเข้ามาแทนที่ความทรงจำที่แย่ๆที่ผู้หญิงคนหนึ่งเคยทำเอาไว้ แต่ที่ไหนได้ผู้หญิงสองคนนั่นกลับเป็นคนคนเดียวกันเธอรับไม่ได้ จริงอยู่ที่ใจหายเมื่อรู้ว่าเขาทั้งสองเป็นคนเดียวกัน แต่ที่เธอโกรธเขามากก็คือ เขามาหลอกลวงเธอ เพราะถ้าเขาเป็นคนเดียวกันจริง เขารู้ความจริงตั้งแต่แรก ทำไมเขาต้องแกล้งทำตัวใสซื่อเพื่อหลอกลวงเธอด้วย เขาทำแบบนี้ทำไม นี่คือสิ่งที่เธอโกรธที่สุด แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็ปฏิเสธหัวใจของตัวเองไม่ได้ว่า เธอสนใจในตัวของผู้หญิงคนนี้ สนใจโดยที่ไม่อยากสนเรื่องในอดีตของเขา ทำไมต้องเป็นคนเดียวกัน แล้วเขาก็มาทำให้เธอสับสนอีกครั้ง ทั้งที่เขาบอกว่าจะไม่มาให้เธอเห็นหน้าอีก แต่เขากลับส่งข้อความแบบนี้มา คิดไหมว่าเธอจะรู้สึกยังไง นึกโกรธตัวเองนักที่ความโกรธในใจที่มีต่อเขามันลดหายไปกว่าครึ่ง เพียงเพราะเห็นข้อความไม่กี่ประโยคของเขา มันทำให้เธอถึงกับเพ้อถึงเขา อยากเจอเขา อยากได้ยินเสียงเขาพูดว่าขอโทษจากปากของเขาอีกครั้ง อยากได้ยินเขาบอกว่าคิดถึงเธอเหมือนกัน อยากได้ยินคำบอกรักจากปากของเขา ซินดี้ เสียงของคนที่อยู่ในความคิดดังขึ้น ชลดาเบือนหน้าไปมองตามเสียง และคิดว่าตัวเองคงหูฝาดไป แต่ไม่ใช่ เธอไม่ได้หูฝาดไป ผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่นี่จริงๆ ใบหน้าหญิงสาวหน้าใสกิ๊กที่แสนคิดถึง ในตาคู่คมที่เคยมองเธออย่างอ่อนโยน ริมฝีปากอวบอิ่มที่เธอเคยจูบ เรือนร่างสูงสง่าที่เธอเคยได้สัมผัสทุกสัดส่วน วงแขนอบอุ่นที่โอบกอดเธอไว้ทั้งในยามที่หัวใจอ่อนล้า รวมถึงในห้วงอารมณ์ปรารถนาที่เร่าร้อน และการถ่ายทอดความรู้สึกที่ช่างอ่อนหวาน เธอคิดถึงทุกๆอย่าง เธอต้องการเขา คุณ